กับโรงพยาบาลค่ายกาวิละร่วมพิธีรับมอบยาพระราชทานเพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย ที่ศาสนสถานภายในค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จังหวัดเชียงใหม่พลตรีธีรพดุงสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม พร้อมด้วยกำลังพลมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และกำลังพลโรงพยาบาลค่ายกาวิละร่วมประกอบพิธีรับมอบยาพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวนทั้งสิ้น สองพัน ชุดเพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โอกาสนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และคณะได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลจิตอาสาในสังกัดที่ร่วมการบรรจุห่อยาพระราชทานภายในสโมสรค่ายกาวิละโดยการห่อบรรจุห่อยาพระราชทานหนึ่งชุดซึ่งจะประกอบไปด้วยห้าชุดยาได้แก่ชุดยาผิวหนังและชุดทำแผลชุดยาระบบทางเดินอาหารชุดยาสำหรับตาชุดยาแก้ปวดชุดยาพิมเสนและผ้าเย็นโดยมีคู่มือยาพระราชทานสำหรับผู้ประสบอุทกภัยให้สามารถใช้ยาได้อย่างถูกต้อง จากนั้นคณะได้ลงพื้นที่ร่วมกับทีมแพทย์ของโรงพยาบาลค่ายกาวิละค่ะนำยาพระราชทานนะคะออกแจกจ่ายให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยไปแบบถึงบ้านเลยที่ในชุมชนท่าสตอยตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีทั้งเด็กผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังอาศัยอยู่หนาแน่น ทั้งนี้ในการลงพื้นที่ทีมแพทย์ก็ได้ไปสอบถามซักถามถึงอาการบาดเจ็บจากภาวะน้ำท่วมอาการป่วยด้วยโรคต่างๆเพื่อให้การรักษาเพิ่มเติมพร้อมทั้งให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพร่างกายซึ่งผู้ประสบภัยที่ได้รับมอบยาพระราชทานครั้งนี้ต่างรู้สึกปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะ